สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Odin Valhalla Rising ในคลิปนี้พามาเก็บสมบัติใน map Midgard กันนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 15 จุด ซึ่งสมบัติที่ได้ใน map นี้ก็จะเป็นพวกตั๋วกาชาไว้สุ่มตัวละคร สุ่มอาวุธหรือว่าสุ่มสัตว์ขี่นะครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านเติมเกมแบบสะดวก ปลอดภัยและก็ประหยัดก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเอง เติมผ่านแอดมินที่ Facebook หรือว่า Line ก็ได้ หรือว่าจะเติมผ่านระบบอัตโนมัติใน Website ก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด GGCH เพื่อเป็นการ support สตรีมเมอร์ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกใน map นี้กันก่อนเลยครับ ผมจะวนไปที่ด้านขวาก่อนแล้วก็ไปตามเข็มนาฬิกานะครับ ให้กด teleport แล้วก็ warp มาที่จุด warp ดาบอันนี้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวหีบสมบัติก็จะอยู่ข้างๆจุด warp เลยนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นตั๋วเอาไว้สุ่มตัวละครนะครับ ซึ่งกาชามันก็จะออกแค่ 2 อาชีพที่เราเลือก main มาเท่านั้นนะครับ ต่อมาหีบที่ 2 ให้ warp มาที่จุด warp ด้านขวาที่เป็นรูปคล้ายๆแพะนะครับ แล้วก็เดินขึ้นด้านบนไปนิดหน่อยนะครับ จะมีหีบสมบัติอยู่ตรงสิ่งปลูกสร้าง แต่ว่าหีบสมบัติอันนี้จะไม่เหมือนกับอันที่แล้วนะครับ มันจะเป็นแค่หีบสีม่วงเท่านั้น หีบนี้ก็จะได้รางวัลเป็นตั๋วสุ่มอาวุธที่เป็น tier สีขาวจนถึงสีเขียวนะครับ ต่อมาหีบที่ 3 ให้เลื่อนลงล่างจากจุดเมื่อกี้นะครับ ให้ warp มาที่จุดที่เป็นรูปดาบไขว้อันนี้ เมื่อ warp มาแล้วนะครับ ให้เปิด World Map แล้วก็กดจิ้มไปตรงที่เป็นจุดดำๆที่เป็นภูเขานะครับ ตาม World Map มันจะอยู่บริเวณซ้ายบนจากจุดที่เรา warp มานะครับ ตัวหีบนี้ก็จะมีรางวัลเป็นแบบสีทองนะครับ ก็จะได้เป็นตั๋วสุ่มตัวละครมา ซึ่งเจ้าตัวตั๋วสีเขียวก็จะสุ่มได้แค่เฉพาะ tier สีขาวหรือว่า tier สีเขียวเท่านั้นนะครับ ต่อมาหีบที่ 4 ก็ให้ warp มาที่จุดที่เป็นดาบไขว้อันนี้นะครับ เมื่อเรา warp มาแล้วให้เราเปิด World Map อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดจิ้มเดินไปที่บริเวณที่เป็นพื้นสีดำๆนะครับ มันก็จะพาเดินขึ้นเนินภูเขาขึ้นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะเจอตัวหีบที่เป็นสีทอง รางวัลที่ได้จากหีบนี้ก็จะเป็นตั๋วเอาไว้สุ่มสัตว์ขี่นะครับ ต่อมาหีบที่ 5 ให้เลื่อนมาที่ด้านล่างของ World Map นะครับ แล้วก็จะไปที่อีกเกาะหนึ่ง เมื่อเรา warp มาแล้วให้หันหน้าไปที่บริเวณหมู่บ้านที่มีต้นไม้ไฟนะครับ หรือว่าจะกดจาก minimap ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หีบนี้จะเป็นกล่องสีม่วงนะครับ มันจะอยู่บริเวณหลังหมู่บ้านเลย รางวัลที่ได้จากหีบนี้ก็จะเป็นตั๋วสุ่มอาวุธนะครับ ต่อมาหีบที่ 6 อย่าเพิ่งเดินไปไหนจากจุดที่ 5 นะครับ ให้เราเดินเลาะๆมาแล้วก็บินลงมาที่บริเวณเกาะด้านขวาล่างตรงนี้ แต่ว่าเวลาเดินเลาะหมู่บ้านมันจะเลาะรอบๆไม่ได้ครับ มันจะติด ต้องเดินเข้าหมู่บ้านไปแล้วก็กระโดดออกมาจากโซนพื้นที่หมู่บ้าน จากนั้นก็กระโดดลงมาแล้วก็ใช้สกีหรือเครื่องร่อนเนี่ยร่อนลงมาตรงที่บริเวณที่เป็นเกาะนะครับ แล้วก็เดินต่อไปนิดหน่อยก็จะเห็นตัวหีบสีม่วง ซึ่งจะได้รางวัลเป็นตั๋วเอาไว้สุ่มอาวุธนะครับ ลำดับต่อมาจุดที่ 7 ให้เราวาร์ปมาที่บริเวณด้านซ้ายหน้า dungeon นะครับ จะเป็นวาร์ปที่เป็นสีม่วงๆ เมื่อเราวาร์ปมาแล้วนะครับ ให้หันหน้าเข้าไปที่บริเวณตรงทางเข้า dungeon แล้วก็เราจะไม่เข้า dungeon ไปครับ เราจะปีนขึ้นไปด้านบน ตรงเหนือทางเข้า dungeon ก็จะมีตัวหีบสีทองอยู่นะครับ หีบนี้ก็จะได้รางวัลเป็นตั๋วเอาไว้สุ่มสัตว์ขี่นะครับ ต่อมาหีบที่ 8 เราจะกลับไปที่เกาะเดิมนะครับ ให้เราวาร์ปมาที่จุดดับไขว้จุดนี้ข้างๆเมืองนะครับ เมื่อเราวาร์ปมาแล้วให้เปิด World Map อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้กดเดินขึ้นเนินเขามาที่ด้านซ้าย ในจุดนี้ก็จะเป็นหีบสมบัติสีม่วงนะครับ ซึ่งได้รางวัลเป็นตั๋วเอาไว้สุ่มอาวุธ ต่อมาหีบสมบัติที่ 9 อย่าเพิ่งเดินไปไหนจากจุดที่ 8 นะครับ มันจะสามารถเดินไปที่บริเวณที่เป็นสิ่งปลูกสร้างแล้วก็มีไฟอยู่ด้านล่าง ถ้าเกิดเรากดจาก World Map มันจะวิ่งอ้อมไปนะครับ ให้เราเดินเองไปเลย แล้วก็กดเดินมาที่บริเวณที่เป็นสิ่งปลูกสร้างไม้ต่างๆนะครับ กระโดดลงไปด้านล่างที่มันเป็นเสาไฟนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันจะมีตัวหีบสีทองอยู่นะครับ รางวัลที่ได้ก็จะเป็นตั๋วเอาไว้สุ่มตัวละครนะครับ ต่อมาหีบสมบัติจุดที่ 10 ให้เราขยับขึ้นมาที่ด้านบนนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นจุดวาร์ปที่อยู่ใกล้ๆเมือง เมื่อเราวาร์ปมาแล้วนะครับ ให้เราเปิด World Map แล้วก็กดจิ้มมาที่บริเวณด้านซ้ายนิดเดียวนะครับ มันจะเป็นโซนที่เหมือนค่ายแต่ว่าไม่ต้องเข้าไปข้างในนะครับ ให้เราบินขึ้นไปด้านบนแล้วก็ไปเปิดกล่องสีทองได้เลย รางวัลที่ได้ก็จะเป็นตั๋วเอาไว้สุ่มตัวละครนะครับ ต่อมาหีบสมบัติที่ 11 ให้เราวาร์ปมาที่จุดวาร์ปด้านซ้ายสุดของแผนที่นี้นะครับ จากนั้นก็เดินตามเส้นทางแม่น้ำไปนะครับ ย้อนหลังไปนิดนึง ตรงจุดนี้ก็จะมีกล่องสีม่วงให้เราเก็บนะครับ รางวัลที่ได้ก็จะมีตัววัตถุดิบต้นไม้แล้วก็ตั๋วสุ่มอาวุธนะครับ ลำดับต่อมาหีบที่ 12 ให้เราขึ้นมาจากด้านบนจากจุดเดิมนิดหนึ่งนะฮะ ให้วาร์ปมาที่จุดวาร์ปอันนี้ เมื่อเราวาร์ปไปแล้วให้เราเปิด World Map แล้วก็กดเดินมาที่บริเวณด้านซ้ายที่เป็นจุดซากปรักหักพังนะครับ ตรงจุดนี้เราต้องปีนป่ายสิ่งปลูกสร้างขึ้นไปด้านบนด้วย ใครที่ปีนไม่ได้สักทีก็ลองมาที่ด้านซ้ายของสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ลองปีนป่ายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ในจุดนี้ก็จะเป็นหีบสีทองที่ได้รางวัลเป็นตั๋วเอาไว้สุ่มตัวละครนะครับ ต่อมาหีบที่ 3 ให้เราวาร์ปมาที่จุดวาร์ปที่อยู่ด้านหลังของเมืองเวอร์นาฮามนะครับ โดยตรงวาร์ปนี้มันจะมีกล่องให้เราเก็บทั้งหมด 2 จุดเลยนะครับ โดยจุดแรกนะครับให้เราเดินไปที่ด้านขวาของจุดวาร์ปให้เราปีนป่ายขึ้นไปที่ด้านบนภูเขานะครับ เมื่อถึงด้านบนสุดก็ให้มองหาออร่าที่เป็นแสงสีทองนะครับ หีบสีทองอันนี้ก็จะได้รางวัลเป็นตั๋วเอาไว้สุ่มตัวละครเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาหีบที่ 14 นะครับให้เราหันหน้าไปที่บริเวณน้ำตกนะครับ จากนั้นก็เดินไปเรื่อยๆครับแล้วก็กระโดดลงมาจากหน้าผาได้เลยนะครับ อย่าลืมกดใช้เครื่องร่อนหรือว่าสัตว์ขี่ด้วย เราจะเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเปิดกล่องหีบสีทองที่อยู่ด้านหลังน้ำตกนะครับ หีบนี้ก็จะได้เป็นตั๋วเอาไว้สุ่มสัตว์ขี่ต่างๆนะครับ และหีบที่ 15 ในแมปนี้นะครับก็อยู่ในเมืองนี่แหละครับ แต่ว่าต้องปีนป่ายขึ้นไปเยอะหน่อย โดยหีบจะอยู่โซนๆนี้ครับ แต่ว่าต้องปีนป่ายขึ้นบันไดไปจากจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการปีนบันไดก็คือกดกระโดดขึ้นไปได้เลยนะครับ ตัวละครก็จะจับแล้วก็ขึ้นบันไดไปได้เลย เมื่อเดินมาแล้วก็ขึ้นบันไดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินไปเปิดกล่องสีทองได้เลยนะครับ กล่องนี้ก็จะได้เป็นตั๋วเอาไว้สุ่มสัตว์ขี่นั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นจุดเก็บหีบทั้งหมด 15 จุดในแมป Midgard นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ